ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณขิมครับ คุณขิมเล่าว่า คุณขิมเป็นคนใต้ แต่มาได้งานที่โรงงานแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ โรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง คุณขิมเช่าหอพักอยู่แถวโรงงาน โดยใช้วิธีขี่มอไซค์ประมาณ สามสิบ นาที เนื่องจากงบจำกัดก็เลยได้หอพักที่อยู่ในกลางซอยลึกใกล้กับหมู่บ้านเล็กๆ ซอยนี้เป็นย่านชุมชน มีบ้านเรือน หอพัก วัด ตลาด และร้านสะดวกซื้อ ช่วงแรกคุณขิมไม่คุ้นเคยเส้นทางมาก เนื่องจากว่าแต่ละซอยมีหลายแยกที่ทะลุถึงกันได้ พอทำงานไปได้สักระยะก็เริ่มสำรวจเส้นทาง และพบว่ามีทางลัดไปโรงงานระยะทางใกล้กว่า ใช้เวลาเดินทางแค่ สิบห้า นาที เส้นทางลัดนี้เป็นซอยที่ผ่านจุดรกร้างก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านอีกหมู่บ้าน เพื่อลัดเข้าไปยังเขตนิคมอุตสาหกรรม ซอยนี้มีโค้งหักศอกอยู่โค้งหนึ่ง ตรงหัวโค้งมีบ้านไม้สองชั้น ปลูกชิดรั้ว ชิดชนิดที่ผนังชั้นสองเหมือนวางอยู่บนรั้ว เวลาขับรถไปตรงโค้งนั้น ถ้าเป็นรถจักรยานหรือรถจักรยานยนต์ยังสามารถผ่านไปได้โดยการชะลอรถ เพราะถ้าขับเร็วมีโอกาสหลุดโค้งมาชนรั้ว แต่ถ้าเป็นรถคันใหญ่ตอนเลี้ยวรถเนี่ย กระจกมองข้างจะโดนรั้ว หลายคันต้องพับกระจกถ้าจะต้องผ่าน ถัดจากบ้านไม้เป็นที่รกร้าง มีหญ้ารกและกองขยะวางทับถมกัน ทุกครั้งที่ขับรถผ่าน คุณขิมก็เหมือนต้องมองบ้านหลังนั้น เพราะมันอยู่ตรงหัวโค้งพอดี จะหลบสายตาก็ไม่ได้ คุณขิมทำงานที่โรงงานแห่งนี้ได้หกเดือน ก็ได้พบกับเพื่อนร่วมงานชื่อออย ออยเป็นคนอีสาน เช่าหอพักอยู่กับเพื่อนร่วมงานชื่อแก้ว ความจริงบ้านแก้วก็อยู่ไม่ไกลจากโรงงาน แต่ด้วยความที่แก้วต้องเข้ากะ บางวันไม่สะดวกขับรถกลับกลางคืน จึงตัดสินใจออกมาเช่าหอพัก ตารางงานของคุณขิมกับออยจะเข้างานกะเดียวกัน ก็คือกะกลางวันสองสัปดาห์ และกะกลางคืนสองสัปดาห์สลับกัน ปกติคุณขิมจะขี่รถไปทำงานเอง แต่ช่วงหลังคุณขิมกับออยจะสลับกันขี่รถ วันไหนคุณขิมว่างก็ไปรับออยด้วย วันไหนออยว่างก็มารับคุณขิม ส่วนแก้วทำงานต่างแผนกกับคุณขิมและออย แก้วเข้าทำงานหกวัน หยุดทุกวันอังคาร แก้วเองก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน แต่ถ้าวันไหนแก้วกับออยเข้างานตรงกัน ก็จะเดินทางไปทำงานและกลับหอพร้อมกัน วันหนึ่งคุณขิมกับออยเดินทางมาถึงโรงงาน เห็นแก้วกำลังตอกบัตรออกจากงานบริเวณหน้าป้อมยาม แก้วถามคุณขิมว่าเข้างานกะดึกหรอ มายังไงกัน คุณขิมก็ตอบว่า มาทางซอยหัวโค้ง ทางลัดหมู่บ้าน แก้วได้ยินแบบนั้นจึงพูดขึ้นมาว่า ถ้าเข้างานหรือเลิกงานกลางคืนอย่าไปทางนั้นเลย คุณขิมก็สงสัยถามแก้วว่าทำไม แก้วก็ตอบมาว่าไม่มีอะไรหรอกแก แค่เห็นว่าทางลัดตรงนั้นน่ะมันมืดมาก และก็ยังมีโค้งหักศอกอีก เส้นทางเปลี่ยว พวกแกเป็นผู้หญิง กลับบ้านกันเองสองคนเป็นอันตราย แถวนั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุบ่อยจะตาย ฉันน่ะเป็นห่วง จากนั้นแก้วก็กลับบ้านไป คุณขิมก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ แต่ออยบอกว่าเคยได้ยินคนที่โรงงานพูดถึงบ้างเหมือนกัน ว่ามีคนตายแถวป่าหญ้าก่อนถึงโค้งนั่นเยอะ แต่คงไม่มีอะไรหรอก ถัดมาอีกหนึ่งสัปดาห์ ตอนนั้นทั้งสองคนยังอยู่กะกลางคืน วันนั้นคุณขิมทำงานล่วงเวลาเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมง เนื่องจากก็มีคนลางาน พอเลิกงานเห็นออยรอกลับด้วย คุณขิมก็บ่นว่าวันนี้เหนื่อย ออยก็เลยอาสาเป็นคนขี่ คุณขิมนั่งซ้อนท้าย ขี่ไปได้ครึ่งทางก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องออย ออยก็คุยไปขี่ไป คุณขิมเห็นว่าออยขี่ช้า แล้วตัวเองอยากกลับไวๆคุณขิมก็เลยขอสลับกับออยเป็นคนขี่เอง คุณขิมขับรถเข้าไปทางลัดหมู่บ้าน ออยนั่งซ้อนท้ายและก็พิมพ์ข้อความไปในมือถือด้วย พอถึงโค้งจู่ๆคุณขิมก็หักรถอย่างไว โทรศัพท์มือถือของออยกระเด็นหลุดจากมือและหล่นไปที่ริมรั้วไม้ ออยก็ตกใจมากถามว่าเป็นอะไร คุณขิมตอบว่าแมววิ่งตัดหน้ารถ เป็นแมวดำด้วย วิ่งเข้าไปในบ้านหลังนั้น ออยเลยบอกให้จอดรอ แล้วเดินไปเก็บโทรศัพท์มือถือ ออยก้มเก็บโทรศัพท์แล้วเอามาส่องดูพบว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือมีรอยขีดข่วนและหน้าจอติดๆดับๆก็เลยกดปุ่มปิดและเปิดเครื่องใหม่ ตอนที่หน้าจอวูบดับเป็นสีดำสนิท จู่ๆออยก็ร้องเสียงหลง แล้วก็ทำโทรศัพท์หลุดมืออีกรอบหนึ่ง พอเก็บขึ้นมาอีกครั้งก็รีบวิ่งออกมาที่รถ และมองไปทางบ้านไม้ คุณขิมก็เลยถามว่าเป็นอะไร ออยบอกว่า ตอนที่หน้าจอมืดสนิท มันสะท้อนให้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชะโงกหน้าออกมาจากหน้าต่างบ้านไม้ เหมือนก้มดูออยจากหน้าต่างชั้นบน พอเงยหน้าดูก็เห็นแวบๆว่าผุบหายเข้าไปในบ้าน ออยถามคุณขิมว่าเห็นคนยืนที่หน้าต่างไหม คุณขิมก็ตอบว่าไม่เห็น พอออยมาส่งคุณขิมที่หอพัก คุณขิมขึ้นไปได้สักพักออยก็โทรมา บอกว่าขอนอนด้วย เพราะตัวเองทำกุญแจสำรองห้องหาย คิดว่าน่าจะหล่นจากกระเป๋าเสื้อตอนที่ก้มลงเก็บมือถือ ส่วนแก้วกลับไปนอนบ้านก็เลยเข้าห้องไม่ได้ คุณขิมก็โอเค ทั้งสองคนก็คุยว่าพรุ่งนี้จะไปตามหากุญแจด้วยกัน หลังจากตื่นทั้งสองคนก็อาบน้ำแล้วรีบกลับไปที่โค้งนั้น ตอนนั้นประมาณสี่โมงกว่าๆพอไปถึงก็ตามหากุญแจ แต่ก็หาไม่เจอ ตอนนั้นกำลังยืนปรึกษากันว่าจะยังไงดี จู่ๆก็ได้ยินเสียงประตูเปิดดังเอียดอาร์ต พอมองไปก็ไม่เห็นใคร ออยก็เลยจะเดินไปปิดให้ ตอนแรกคุณขิมบอกไม่ต้องไปยุ่ง แต่ออยว่าจะเดินไปดูตรงประตูด้วย ก็เลยพากันเดินไป แล้วก็เห็นพวงกุญแจตรงหญ้าแถวประตู ออยดีใจมากรีบเข้าไปหยิบ แต่ตอนกำลังเดินออกมาก็ได้ยินเสียงเรียก หนูหนู ทั้งคู่หันควับไปดูแต่ก็ไม่เจอใคร ก็ยืนปัดปัดกุญแจอยู่ สักพักก็มีเสียงของล้มตึง ซึ่งดังมาจากตัวบ้านชั้นสอง พอมองไปก็เห็นว่าหน้าต่างฝั่งนี้เปิดอยู่ ระหว่างที่กำลังงงอยู่นั้น จู่ๆลมก็พัดเอากลิ่นเหม็นเน่าแบบสุดๆโชยมา คุณคิมรีบยกมือขึ้นปิดจมูก แล้วดึงแขนออยให้ออกมาจากเขตตัวบ้าน รีบวิ่งมาที่รถ และพอหันกลับไปดูหน้าต่างที่ติดรั้ว ก็เห็นเหมือนเงาคนผมยาวปกหน้ายืนอยู่ ก่อนจะผลุบหายเข้าไปตรงหน้าต่าง ทั้งสองจึงรีบขี่รถออกมา ผ่านมาสองวัน วันนั้นแก้วลางานกลับไปเยี่ยมครอบครัว ออยกับคุณคิมออกมาประมาณตีห้ากว่า ก็ขับรถกลับ โดยใช้ทางลัดหมู่บ้านไปยังโรงงาน ขณะที่ออยขับรถมุ่งหน้าไปยังหัวโค้ง ออยเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงรั้วหน้าบ้านไม้ เลยหัวโค้งมาไม่กี่เมตร ด้วยความที่ออยเป็นคนประเภทอัธยาศัยดีกับผู้ชายทุกคน ออยจึงส่งยิ้มหวานทักทาย ผู้ชายคนนั้นก็มองตามแทบเหลียวหลัง แล้วก็ยิ้มให้ ออยบอกขิมว่าหล่อว่ะ แต่หล่อแบบแปลกๆ สงสัยมายืนรอใส่บาตรตื่นเช้าเชียว ขิมก็ตีออยเบาๆในความทะเลน ตอนนั้นก็พูดแซวเรื่องผู้ชายคนนั้นตลอดทาง จนวันถัดมาที่โรงงานต้องหยุดการผลิตกระทันหัน เพราะเครื่องจักรชิ้นสำคัญพัง โรงงานเลยให้พนักงานกลับก่อน โดยจ่ายเงินเป็นชั่วโมงที่มาทำงาน ตอนนั้นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่า คุณขิมกับออยแวะกินก๋วยเตี๋ยว แล้วคุณขิมก็เป็นคนขับพาออยกลับผ่านเส้นทางเดิม แต่จู่ๆก็รู้สึกแปลก คือออยรู้สึกว่ายังไม่อยากกลับ อยากไปไหนก็ได้ไม่อยากกลับ แต่พอออยถามว่าจะไปไหนต่อก็ตอบไม่ได้ สรุปก็คือกลับ ตอนขับรถจากโรงงานผ่านหมู่บ้าน ปรากฏว่าหมาจรจัดพากันเห่า แล้ววิ่งไล่รถของคุณขิม ทั้งๆที่ก่อนหน้าไม่เคยเป็น คุณออยหดขาขึ้นและวางบนเบาะเพราะกลัวหมากัด พอพ้นหมู่บ้านมาก็พากันหัวเราะ ขับมาอีกนิดก็ถึงโค้งหักศอก ตอนนั้นคุณขิมเห็นไฟสาดออกมาจากโค้งก็ชะลอรถ เพราะรู้เลยว่ามีรถกำลังเข้าโค้งมาแน่ๆถ้าขับไปต้องเบียดกันตรงโค้ง ซึ่งก็จริง มีรถโผล่มาจากโค้ง พอรถยนต์พ้นโค้งไปคุณขิมก็ขับไปต่อ และก่อนจะถึงหัวโค้ง จู่ๆออยก็ตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ย ซึ่งตะโกนขึ้นมาดังมาก จนคุณขิมตกใจ แต่ก็พยายามประคองรถให้ขับไป ออยก็บอกให้จอด ตอนนั้นคือถึงหัวโค้งแล้ว คุณขิมได้ขับเลยมาอีกหน่อยแต่ออยกระโดดลงรถไปแล้ว พอจอดรถชิดข้างทางคุณขิมเห็นออยวิ่งไปที่รั้วบ้านหลังนั้น และก็เห็นว่ามีคนเลือดท่วมตัวนั่งอยู่ริมรั้ว ตอนนั้นก็งงๆ เพราะตอนแรกไม่เห็นว่ามีคนอยู่ตรงนั้นเลย ออยก็เข้าไปดูแต่ไม่กล้าแตะตัว เพราะเขาเลือดออกเยอะมาก คุณขิมก็วิ่งเข้าไปหา ก็เห็นว่าเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่เจอเมื่อวาน ถึงแม้ใบหน้าจะเปื้อนเลือดไปแถบหนึ่ง แต่เธอจำได้ เขาพูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วยครับผมโดนรถชน ออยก็บอกให้เขาอยู่นิ่งๆ เธอจะเรียกรถพยาบาลให้ คุณขิมก็ล้วงหาโทรศัพท์ แต่ก็นึกได้ว่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าหน้ารถ ก็วิ่งกลับมาที่รถเอามือถือมากดเบอร์แบบมือสั่นๆ โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณ กว่าจะโทรติดก็ปาไปหลายนาที คุณขิมบอกจุดเกิดเหตุเสร็จก็วางสาย จู่ๆก็มีลมพัดเอื่อยๆคุณขิมได้กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนมีซากสัตว์ตายอยู่ใกล้แถวนั้น ตอนนั้นคุณขิมคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นจากกองขยะ ก็หันไปดูกองขยะและหันมาหาออย ก็เห็นว่าออยกำลังยืนตาค้าง จึงมองตามสายตาออยไป สิ่งที่เห็นเล่นเอาแทบช็อก คุณขิมเห็นผู้ชายคนนั้นกำลังยันตัวลุกขึ้นยืนช้าๆจากที่เห็นว่าหัวแตก ตอนนี้เห็นแล้วว่าหัวเขาไม่ได้แตก แต่หัวแบะไปทั้งแถบ แขนหักห้อยต่องแต่ง ตรงอกยุบลงไปจนเห็นซี่โครงทะลุออกมา พอเขายืนขึ้นมาได้ก็ยิ้มให้ออย เลือดสีดำไหลออกมาตามร่องฟันและมุมปาก พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงขึ้น ชายคนนั้นไออยู่สองสามครั้งแล้วก็บอกว่า นั่นไม่ใช่กลิ่นผมหรอกนะเป็นกลิ่นของแม่ แล้วก็ชี้ไปที่บนหน้าต่าง ตอนนั้นคุณขิมกำลังเผลอจะมองตามนิ้วที่ชี้ไป แต่ทันใดนั้นออยก็กระชากคุณขิมออกมาแล้วข้ามถนน ก่อนทุกอย่างจะดับวูบไป พอคุณขิมตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่โรงพยาบาลแล้ว มีแก้วนั่งอยู่ข้างๆเตียง และก็ออยซึ่งสภาพไม่ต่างจากตัวเองเท่าไหร่ คือมีแผลถลอกทั้งตัว แขนทั้งสองข้างมีผ้าพันแผลเต็มไปหมด แต่คุณขิมมีแผลที่หัวและขาหัก ออยบอกก็หมอเอ็กซเรย์แล้วนะไม่เป็นไร แกน่าจะช็อกนะก็เลยสลบไปนาน ออยเล่าว่า ตอนออยกระชากคุณขิมออกมา มีรถขับมาพอดีก็เลยชนทั้งสองโครมใหญ่ กระเด็นไปคนละทิศละทาง โชคดีที่รถขับมาไม่เร็วมาก แถมรถพยาบาลที่เราโทรให้มารับไอ้ผีบ้านนั่นมาถึงพอดี ก็เลยพาเราส่งโรงพยาบาลได้แบบบังเอิญสุดๆแก้วอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง แก้วขอให้คุณขิมและออยช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับบ้านไม้ตรงหัวโค้ง พอคุณขิมกับออยเล่าเรื่องจบแก้วพูดขึ้นมาว่า ก็บอกแล้ว อย่ากลับถนนเส้นนั้นตอนกลางคืน คือบ้านไม้ตรงหัวโค้งนั้นร้างมาห้าปีกว่าแล้ว แต่ก่อนจะมีแม่กับลูกชายอยู่กันสองคน คนแม่เคยทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงงานเรานี่แหละ แต่วันหนึ่งเกิดพลัดตกบันได ทำให้เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ป้าเขามีลูกชายคนหนึ่ง ไม่ค่อยเข้าสังคม เก็บตัวแต่ในบ้าน เอาจริงๆแทบไม่มีใครรู้ว่าป้าแกมีลูกชาย จนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลถึงรู้ ทีนี้ด้วยความที่ป้าแกเป็นคนดี พอแกกลับไปอยู่ที่บ้านที่โรงงานก็ทยอยไปเยี่ยม เอาของไปให้บ้าง ไปให้กำลังใจ ไม่รู้ยังไงคนลูกทำท่าทางเหมือนไม่ชอบให้ใครไปหาที่บ้าน คือจะคอยพูดเหมือนไล่ หรือบอกตลอดว่าแม่จะพัก ให้กลับกันได้แล้ว จนช่วงหลังๆ ใครไปเยี่ยมก็ไม่ให้เยี่ยม ลูกชายบอกแค่ว่า แม่ย้ายไปอยู่กับญาติแล้วเพราะเขาต้องไปทำงาน ตอนนี้ที่บ้านเขาอยู่คนเดียว คนอื่นๆก็เลยต้องเชื่อตามนั้น ผ่านไปประมาณ สองสาม เดือน คนลูกโดนรถชนเข้าไปในบ้านตัวเอง นอนพะงาบพะงาบอยู่ตรงรั้ว ซึ่งโดนรถชนตั้งแต่กลางดึก กว่าคนจะมาเจอก็คือสายของอีกวันหนึ่ง ตอนนั้นก็ยังพอมีลมหายใจอ่อนๆ ก็พาส่งโรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาล สองสาม วันก็สิ้นใจตาย ระหว่างนั้นทางโรงพยาบาลก็พยายามติดต่อญาติให้มาจัดการ ทีนี้ลุงเทพคนที่อยู่ข้างบ้าน แกได้กลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นแรงขึ้นทุกวันทุกวัน ถึงขนาดเดินไปคุ้ยขยะข้างรั้วดูว่ากลิ่นมาจากไหน สุดท้ายเห็นว่ากลิ่นน่าจะมาจากในบ้าน ก็เลยให้ชาวบ้านไปช่วยงัดดู เพราะกลิ่นมันแรงจนแกอยู่บ้านไม่ได้ พอเปิดประตูบ้านเข้าไปเท่านั้นแหละแทบช็อก เพราะเจอร่างคุณป้านอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง นอนในสภาพขึ้นอืด เลือดน้ำหนองเลอะเตียงไปหมด ส่วนห้องนอนลูกชายก็พบยารักษาโรคซึมเศร้า ก็เลยคิดว่าจะไม่ชอบให้ใครมายุ่ง จึงโกหกว่าแม่ไปอยู่กับญาติแล้ว แต่ตัวเองแอบดูแลแม่เงียบๆพอตัวเองตายก็ไม่มีใครหาข้าวหาน้ำให้แม่ แม่จึงนอนอดตายอยู่บนเตียง ความจริงผู้ชายน่ะไปตายที่โรงพยาบาล แต่แม่เราบอกว่าจิตก็คงอยู่ตรงรั้วหน้าบ้านนั้น คงเป็นห่วงแม่แหละ ถึงยังไปไหนไม่ได้ ในตอนนั้น แม้จะยังขนลุกกับเรื่องที่เจอไม่หาย แต่คุณขิมกลับรู้สึกสงสารแม่กับลูกชายที่บ้านไม้หลังนั้นมาก ดังนั้นเมื่อออกจากโรงพยาบาล คุณขิมจึงนัดออยและแก้วไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัด อุทิศส่วนบุญกรวดน้ำแด่แม่และลูกชายที่เสียชีวิตที่บ้านไม้หลังนั้น และตั้งแต่นั้นมาคุณขิมก็ไม่เคยใช้เส้นทางนั้นอีกเลย แต่ถึงจะไม่ไปก็ยังมีคนมาเล่าให้ฟังบ่อยๆถึงวิญญาณแม่ลูกที่บ้านไม้ตรงหัวโค้งหลังนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ